ฉันกับน้องกำลังหาแม่ครัวอยู่
มันเป็นความใฝ่ฝันของป้าเลยล่ะค่ะ
8 โมงตรงเจอกันนะคะ
พี่คิดจะทำอะไร
พร้อมเซ็นสัญญากับเราเลยใช่ไหมคะ
พวกหลอกลวง
พวกโกหก ป้าคะ เดือนเดือนหนึ่งป้าขายได้เท่าไหร่ล่ะคะ
อ๋อเดือนหนึ่งก็ประมาณสัก15,000ค่ะ
อ๋อ ถ้าหนูมีข้อเสนอจะให้ป้าเดือนละ 3-4 หมื่นป้าสนใจไหมคะ
โอ้ย ค่ะค่ะ
พอดีว่าฉันกับน้อง กำลังเปิดร้านอาหารนะคะ พอดีกำลังหาแม่ครัวอยู่ และป้าก็จะได้ไม่ต้องมาขายของข้างทางแบบนี้ไงคะ
ขอบคุณสำหรับโอกาสนะคะ มันเป็นความใฝ่ฝันของป้าเลยล่ะค่ะ ที่จะได้ทำงานในร้านอาหาร
ค่ะ ฉันหวังว่าป้าคงร่วมงานกับเรานะคะ
ค่ะค่ะ ร่วมงานค่ะ ขอบคุณจริงๆสำหรับโอกาสนะคะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ หวังว่า พรุ่งนี้คุณป้าจะเคลียร์ตัวเองและเริ่มงานได้เลยนะคะ
นี่ครับนามบัตร
รับรองเลยนะคะ ถ้าคุณป้าทำงานกับเรา ชีวิตต้องดีขึ้นแน่นอน และเราก็จะได้กำไรมากขึ้น
แล้วพรุ่งนี้ให้ป้าไปกี่โมงดีคะ
อ๋อ 8 โมงตรงเจอกันนะคะ
ได้ค่ะ บ๊ายบายนะคะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่ พี่คิดจะทำอะไร
พี่ไม่ได้คิดจะทำอะไรซะหน่อย
ไม่ ผมอะรู้จักพี่ดี พี่ต้องมีแผนอะไรอยู่แน่นอนเลย
ใช่ ที่แกเห็นน่ะก็แค่น้ำจิ้ม เรารับป้าเข้ามา เรียนรู้สูตรของเขา และจะไล่มันออก
พี่ แต่ป้าเขาแก่มากแล้วนะ
แล้วไงพี่ไม่สนใจหรอก พี่สนใจแต่ว่า ใครทำกำไรให้เรามากกว่าแล้วอีกอย่าง ร้านของป้าเขาอะ ก็เป็นร้านที่อร่อยที่สุดในย่านนี้แล้ว
แต่พ่อแม่ไม่เคยสอนให้เราเห็นแก่ตัวแบบนี้นะพี่
เงียบนะ ตอนนี้พ่อแม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ซะหน่อย แกจำไว้นะ เราต้องทำกำไรให้ธุรกิจของเราให้มากที่สุด
แต่วิธีนี้มันเห็นแก่ตัวเกินไปไหมพี่ พี่ไม่คิดถึงครอบครัวของป้าเขาเหรอ ถ้าพี่ไล่ป้าเขาออกอะ
แล้วไง พี่รู้แต่ว่าเราต้องรอด ในวิกฤตนี้เท่านั้น แกเข้าใจไหม หลบ
เดี๋ยวก่อนพี่ พี่เห็นแก่ตัวแบบนี้ไม่ได้นะ พี่
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
คุณป้าพร้อมเซ็นสัญญากับเราเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ
เซ็นสัญญา
ใช่ค่ะป้า เป็นปกติอยู่แล้วที่การทำงานมันก็ต้องมีการเซ็นสัญญา
คือ ป้า อ่านหนังสือไม่ออกค่ะ
เดี๋ยวหลิวจะอธิบายให้คุณป้าฟังเองนะคะ หลักๆแล้วก็จะเป็นประกันสังคม ให้กับพนักงานนะคะ แล้วก็เงินเดือนของคุณป้า 30,000 บาท เราจะจ่ายทุกๆวันที่ 30 ของเดือนค่ะ
ค่ะ
พี่ครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณป้าคะ เซ็นสัญญาเลยค่ะ
ตรงไหนนะคะ
ตรงนี้ค่ะป้าเซ็นชื่อกับนามสกุลนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อหลิวลืมบอกไปค่ะคุณป้า เซ็นสัญญาเสร็จแล้วเริ่มงานเลยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
คุณคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวป้าเอาชิ้นใหม่ให้นะคะ นี่ค่ะ
นี่ครับป้า
ไม่เป็นไรค่ะ ป้าบอกว่าไม่เป็นไรก็คือไม่เป็นไรจริงๆ ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับป้า
ยินดีค่ะ
ป้าคะ ช่วงนี้ร้านเราขายดีดีค่ะ
จริงเหรอคะ ดีจังเลยค่ะ
พวกเราต้องขอบคุณป้ามากเลยนะครับ เพราะสูตรอาหารของป้า ทำให้ร้านเราขายได้ดีขนาดนี้
ค่ะ ป้าก็บอกแล้ว เป็นความใฝ่ฝันของป้าเลยนะคะ ที่ได้ทำงานในร้านอาหารแบบนี้ค่ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวป้าขอตัวก่อนนะคะ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันค่ะ
ครับผม เจอกันพรุ่งนี้นะครับป้า
เดี๋ยวก่อนค่ะป้า หลิวมีเรื่องจะคุยด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าจะคุยดีหรือเปล่า
อ๋อ คุณหลิวมีอะไรก็พูดมาเถอะค่ะ
พี่ผมบอกแล้วไงว่าอย่าทำแบบนี้
ไม่ต้องพูด พอดีว่าเราจะไม่จ้างป้าแล้วค่ะ
ฮะ อะไรนะคะ
ทางเราต้องการลดจำนวนพนักงานค่ะป้า หวังว่าป้าคงเข้าใจนะคะ
ค่ะ แต่ ค่าจ้างที่ป้ามาทำงานร้านเนี้ยคุณหลิวจะจ่ายให้อยู่ใช่ไหมคะ
<laughs> ป้า เราคุยกันแล้วไงคะในสัญญาก็บอกว่าจ่ายทุกวันที่30ของเดือน แต่ป้าทำไม่ครบ30วันนี้คะ
แต่ป้าก็บอกคุณหลิวไปแล้วนี่คะว่าป้าอ่านหนังสือไม่ออก
พี่พอได้แล้ว
ไฟพี่เป็นเจ้าของร้านที่นี่พี่เป็นคนตัดสินใจแกไม่ต้องมายุ่ง
พวกหลอกลวง พวกโกหก
ป้าครับเดี๋ยวก่อนครับป้า
หยุดได้แล้วไม่ต้องเรียก แกทำตามที่พี่สั่งก็พอเข้าใจไหม
งั้นขอตัวก่อนครับ
สบายแล้วเรา
อ่าพี่ครับผมขอ cancel อาหารได้ไหมครับพอดีว่าไอ้ที่ผมสั่งอ่ะมันไม่ได้ครับแล้วก็ไอ้ที่ได้มาก็ผมก็ไม่ได้สั่งด้วยอ่ะ
ได้ไงอ่ะ แล้วคุณมาบอกอะไรตอนนี้ร้านก็จะปิดได้ด้วยแม่ครัวกลับหมดแล้ว
เอ้าก็มันไม่ใช่ความผิดผมนี่ครับ
ไม่รู้แหละสั่งแล้วก็ต้องกิน โต๊ะนั้นอ่ะ1,250จ่ายมา
ผมไม่จ่าย ผมไม่กินไม่สนด้วย
อย่าให้จ่ายอีกนะ
บริการเงี้ยเดี๋ยวก็เจ๊ง
โอ๊ยไอ้ลูกค้าแห้งซวย
พี่ นี่พี่ ดูนี่สิ ขยะพวกเนี้ย ไม่ได้ทิ้งมาหลายวันละมันเน่าจนหมดแล้วเนี่ย
แล้วมันเป็นหน้าที่ใครมาบอกพี่ทำไมอะฮะ
ก็ตั้งแต่ที่ป้าเขาออกไปอ่ะ อาหารเราก็ขายไม่ออก อาหารก็ต้องทิ้งทุกวัน
เลิกพูดถึงป้าเขาได้แล้วร้านนี้ไม่มีคนชื่อนี้
ก็เพราะความเห็นแก่ตัวของพี่ไงล่ะมันถึงเป็นแบบเนี้ย ลูกค้าที่มากินประจำอ่ะก็ไม่มีแล้วนี่ ป้าเขาอ่ะทำงานดี บริการด้วยใจ อาหารก็อร่อยนี่แหละคือสิ่งที่พี่ไม่มี ถึงพี่ไปเอาสูตรของป้าเขามา แต่ถ้าพี่บริการแบบเนี้ย ก็ไม่มีใครออกนะ
มันสายไปแล้วล่ะไฟ ตอนนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าป้าเขาไปอยู่ไหนแล้ว
ถ้าพี่ตั้งใจหายังไงก็เจอ นอกจากพี่ไม่อยากหา
มากับพี่ สวัสดีค่ะคุณป้า
พวกคุณมาทำอะไรที่นี่
ฉันจะมาขอโทษคุณป้าค่ะ กับเรื่องที่ผ่านมา มันเป็นเพราะฉันเอง น้องชายของฉันไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ช่างมันเถอะ เรื่องมันผ่านไปละ
ฉันอยากขอโทษป้าจริงๆนะคะ ป้าเป็นคนดีจริงๆค่ะ
คนเราก็เงี้ยนะ พอหมดประโยชน์ก็ไร้ค่า ไม่มีใครต้องการ
ฉันขอโทษนะคะ นี่เป็นค่าตอบแทนที่คุณป้าทำงานกับเรา ขอบคุณคุณป้ามากนะคะ ที่ทำทุกอย่างให้เราอะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถปกป้องป้าได้ และถ้าเป็นเกียรติมาก อยากให้ป้ากลับไปทำงานกับพวกเราครับ
ไม่ล่ะค่ะ ฉันรับข้อเสนอของพวกคุณไม่ได้ ตั้งแต่ฉันออกมา ฉันกลับมาขายของข้างทางแบบเนี้ย ฉันมีความสุขกว่าเยอะ
ฉันเสียใจจริงๆนะคะคุณป้า
ดีแล้วค่ะ ที่คุณคิดได้ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจของคุณ ถ้าคุณมีปัญหา ต้องการคำปรึกษา คุณก็มาหาฉันนะ ฉันอยู่ที่นี่เสมอ
ขอบคุณมากนะคะคุณป้า
ขอบคุณมากเลยนะครับ